สวัสดีค่ะ อยู่กับซอฟในรายการสนุกเรียนค่ะ วันนี้นะคะซอฟจะพาทุกคนเนี่ยไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไปเรียนรู้เรื่องการร้องและก็การรำเพลงพื้นบ้านนะคะ ที่มีชื่อว่า อีแซวค่ะ ภารกิจของเราในครั้งนี้เนี่ยเป็นความอยากเรียนรู้ของน้องทั้ง สี่ คนนะคะว่าการร้องเพลงอีแซวเนี่ยร้องยังไง เขาจะไปเรียนรู้กับใครและเรียนรู้ด้วยวิธีไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มครับ
สวัสดีครับ ชื่อปาล์มครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเจ๋งครับ
อยากอยากเรียนเพลงพื้นบ้านครับ
อีแซวครับ
อีเซลครับ
อยากเรียนการรำครับ
เพราะอยากอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านครับ
สืบสานวัฒนธรรมไทยครับ
อยากสนุก
อยากตัวอ่อน
เรียนกับ
พี่ที่จบ
ที่จบไปแล้ว
จบไปแล้วครับ
ชื่อพี่แบงค์กับพี่ปื้มครับ
พี่เขาเก่ง
เขากล้าแสดงออกครับ
มีลีลาที่เด่นครับ
เพราะพี่เขาตัวอ่อนกว่าหนูอีกอะ
หากยังไหลคู่อยู่เดียวโดด
เขาไปออกงานมาเยอะด้วยครับ ผมก็อยากไปตามเขาบ้างแล้วก็แบบอยากไปสืบสานตามพวกพี่ๆเขาครับ
ได้ออกนอกสถานที่เลยครับ
จะได้ดัง จะได้สนุกสนานกับพี่เขา
โอมาเถอะนะกะไหลแม่มา โอมาเถอะนะกะไหลแม่มา เร็วเร็วอย่าช้ามาสิแม่นานวลใหญ่ คนไหนนึกสนุกก็ลุกขยับขยับ
พี่แบงค์
พี่แบงค์อะไรเหรอ
สอนกัน
เนี่ยอามีเรื่องจะถามพี่หน่อย
มีอะไรเหรอ
อะไรเนี่ยหนูอ่ะเห็นพี่เนี่ย
อืม
ไปเล่นอีเซลใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปออกงานเนี่ย
ใช่
พี่มีแต่คนชมพี่อ่ะพี่ทำยังไงอ่ะ
อ๋อไอเรื่องเนี้ยนะอันดับแรกต้องหน้าตาเราแบบพี่ซะก่อน
นี่ นี่อะเอาเนี่ยทุบหน้าตัวเองจะได้เหมือน จะได้รอเท่ากัน
เอ้ยฉันหยอกฉันหยอก
อ๋อ
หยอกหยอกนิดหน่อย
มันต้องทำยังไงอ่ะ
อันดับแรกเราต้องรู้จังหวะก่อนนะเอาลองเอาลองลุกลุกลองดูลองนี่จังหวะเพลงอีเซลจะเป็นแบบนี้
ติงติงอะติง
แล้วก็ปรบมือให้เข้าจังหวะปรบมือให้เข้าจังหวะเออนี่แหละนี่แหละพอเข้าจังหวะเห็นไหมให้มันคล่องๆก่อนโอเคแล้วก็เท้าเท้าตีแบบนี้
ไหน
นี่
ใช้ข้างไหนอะ
ข้างที่ถนัด
ทางที่ถนัดแต่ถ้าอยากให้มันแบบสวยๆต้องข้างขวานั่นแหละพอได้เสร็จแล้วก็เอามือออกเอามือออกเลยแล้วก็ขยับเท้าขยับเท้านั่นแหละแล้วเราก็โยกไปด้วยโยกตัวนั่นแห
เออเออ
เอ อยกด้วย
จะ
ยกสุดด้วย
จะ
เออเนี่ยแหละ โอเคเสร็จแล้วก็การรำแล้วก่อนทุกคนรู้ไหมว่ารำมีท่าอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยพี่
อีแซวส่วนใหญ่เขาจะรำท่าสอดสร้อยมาลา
อ๋อ
แต่ว่าแบบไม่ต้องเป๊ะมากเหมือนนาฏศิลป์นะแบบเป็นเพลงพื้นบ้านไง ของผู้ชาย
เอาพอให้
ต้องเอาหว่างนี้ นี่แล้วก็แล้วก็แยกออก โอเคโอเคแล้วก็จีบไว้ ตรงสะดือสูงสะดือสะดือนั่นแหละ ปึ้มขึ้นมาดู
เถิบหน่อย
นี่โอเค
วงกว้างๆหน่อย อ่ะจีบจีบเออไว้ตรงสะดืออ่ะ ห่างๆเราหน่อย
วงกว้าง
โอเค อ่ะ
มาพอได้แล้วเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนข้างกันหนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ วง
โอเค เสร็จแล้วเราก็ตบเท้าให้เข้าจังหวะที่เราฝึกเมื่อกี้เนี่ย
อันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
สาม เนี่ยให้ตบให้ได้จังหวะ
สามสี่
โอเค แล้วก็เปลี่ยนไปด้วย
แบงค์ แบงค์ เจ๋ง
เสียงตบเท้าตบเท้า ขาแยกๆหน่อยขาแยกๆก่อนนี่เออ
มือด้วย มือด้วย
เขาก็มาข้างหน้าเข้ามาข้างหน้าโอเค แล้วก็ตบ
มือ
ตบ
อ่ะติงโจ๊ะติงติงขึ้นเลย จะ จะจะไม่ใช่ห่วงเท้านะมือด้วย
ยิ้มหน้าเลื่อนหน้าลอยเวลาแสดงอ่ะ
อับดับ หนึ่งสอง ทางเดียวกันทางเดียวกัน อ่ะ ไป
เวลาจีบก็เอียงคอไปข้างที่จีบ จะได้สวย
อย่างนี้เหรอพี่
เกินไป
เกินไป เกินไป เนี่ยมองมอง
อ๋อ
เอาพอประมาณ
สามสี่หนึ่งสองเนี่ยนำไป
ดูน้องดูน้องเจ๋ง
อ่ะขยับตัวหน่อย ไป ไปไปไปเอวเอวอ่ะเอวก่อนเอามือลงเอาเอาเอวก่อนเราอะเร็วเอวเอวนี่เอางี้เอวก่อนเราอะ เออเออเท้ามา
สามสี่
เท้ามาเท้ามา
สาม
ลำได้
สี่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
พี่เอวหน่อย
สี่หนึ่ง
เอวหน่อย
สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม
โอเคแล้ว
หนึ่งสองสาม
สี่หนึ่งสองสามสี่
โอเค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 
นั่นแหละดูดูดู เจ๋งอะรำพอได้แล้วแต่ว่า ติดเรื่อง ดัดจริตไปนิดนึงต้องแบบสายหน่อยไม่ใช่แข็งอย่าอายเป็นนักแสดงอย่าอายเข้าใจไหม น้องพีก็รำมาสวยแล้วแต่ว่าเอวยังไม่ค่อยมา ให้เอวเยอะๆส่วนเนี่ย รำมาได้แล้วโอเค แต่ติดที่ว่าเบลไปหน่อย เกินไป
เรา เราเราจะไม่ได้มาเสริม
พอดีพอดีอ่ะ ส่วนอาร์มเนี่ยรำสวยแต่เอวอ่ะยังไม่มา
โอเค
เอวยังไม่มากันเกือบทุกคนเลย
เอวมันจะขยับยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงก็ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละดีมากเนี่ยแหละเอวมาแล้วก็รำไปด้วย
จะจะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอาร์มใส่เอวไปอีก เออ
เฮ้ยดูเจ๊งหน่อย
ไม่ไม่เข้าจังหวะ ของเจ๋งจังหวะเร็วเมื่อกี้มันไม่มันใช่ไหมล่ะมันช้าใช่ไหมอ่ะลองเร็วเร็วขึ้นเปลี่ยนด้วย นี่แหละ เออ เอ้ย เร็วเกินเนี่ยเจ๋งอ่ะเขาชอบจังหวะเร็วจังหวะช้าเนี่ยเอวเลยไม่มาไง
เอวมันทำงานยาก
ใช่
ไปหยอดน้ำมันดิ
บ้าไปแล้วเอวอะไรถอดเอาหยอดน้ำมันได้โอเค แล้วอยากรู้อะไรอีกอะ
เออพี่เนี่ยเราพูดไหว้ครูอ่ะการเกริ่นอ่ะ
มันเกินเนาะต้องให้ พี่ปื้มไหมพี่ปื้มเขาเก่งเรื่องนี้เสียงเขาเพราะ
การเกินเนี่ยมันจะมีเป็นไล่ขึ้นไล่ลงระดับแรกนะเดี๋ยวพี่จะเกริ่นให้ฟังก่อนอย่างแรกเออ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  เออเออเออ
แบบนี้เข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนทีละท่อนดีกว่าเออเออเออ
เออ
เออเออ เออเออ
เออ
เออเอย
เออ
โอเคเนี่ยคือการเกริ่น
เออเออ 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 เออ คืนอีก
เจ๋งลองว่า
คือเออเออ ย
โอเค
วันแรกไม่เป็นไรวันแรกไม่ได้ไม่เป็นไร
ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ย การเกริ่นอ่ะมันมักจะอยู่หน้าคำบทไหว้ครูพอเกริ่นเสร็จแล้วเราก็จะมาบทไหว้ครูก่อนจะเล่นให้ดูต้องไหว้ครูเสียก่อน เนี่ยพอเรา
เออเอยแล้วเสียก่อนเนี่ยแล้วเสียก่อน
แล้วก็ตบ เนี่ยเห็นไหมคำสุดท้ายเข้าใจยังเออเอยแล้วเสียก่อน
เออ
แล้วเสียก่อนโอเคโอเครับให้พี่ด้วยนะก่อนจะเล่นให้ดูต้องไหว้ครูเสียก่อน
แล้วเสียก่อน เออ แล้วเสียก่อน
จะได้กราบขอพรไหว้คุมภัย
รับรับ
เออ
ไหว้คุมภัยเนี่ยเขาเรียกว่าบทไหว้ครู
แล้ว
อ๋อ
จะขึ้นการแสดง
อืมน้องอยากรู้อะไรต่ออ่ะ
น้องอยากรู้อะไรอ่ะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวอีเซลเนี่ยผมเห็นพอไหว้ครูเสร็จแล้วใช่ไหมแบบก็จะมีแบบออกมาเถอะหนาแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหรือเปล่าแบบ
อ๋ อ มี
ใช่
เขาเรียกว่าการแนะนำตัว
คือบทเนี่ยคือการเรียกท่านผู้ชม จะร้องว่าโอมาเถิดนากะไรแม่มา โอมาเถิดนากะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้ามาสิแม่นานวลใหญ่ คนในนึกสนุกก็ลุกขยับ ขยับ ขยับขยับขยับละเข้ามาไวไวเนี่ยแหละ แล้วจะมีเนื้อไปที่แล้วแต่จะแต่งไปงานอะไรงานอะไรแล้วแต่นี่แหละคือการลองเรียกแล้วอยากรู้อะไรต่อไหม
เรื่องตีกลองยังไงอะพี่
ตี
อยากรู้เรื่องตีกลองเหรอ
ใช่
เอามามามานั่งลงมานั่งลง
เนี่ย
เนี่ยเรียกว่าอะไรรู้ไหม
เออ
ตาอะไรตาอะไร
ตา
ตะโกน
ตะโก
ไม่ใช่โอ้โห
ตาภาพ
ตะพะจะเอาไปว่ายน้ำไงตาอะไร
เขาเรียกว่าตะโพนเครื่องดนตรีไทย
นี่ติงโจะติงติงติงทำติงทำอาท้อง ติงติง
ติง
ติงทำ
ติงทำติงทำติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำ
ติง
หยุดติงติงโจะเนี่ยมันจะยุ่งนี้เสียงติง ติงโจะ เนี่ยติงโจะติงติงติงทำติงทำ
อ่ะทีนี้ลองลองตีกัน เออนั่นแหละ
ไอ้ช่วงการตีสวยด้วย
ได้ไหมพี่
โอเค
โอเค
ปื้ม
ได้ได้ได้ ได้
ได้
น้องพีมาแหละคราวเนี้ย
มามาติง
ติงติงโจะติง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  ทาง ติง ทาง
นั่นแหละ
เอาใหม่ติงโจะติงติงติงโจะติงติงติงถังติงถัง โอ้โหโอเคพอได้แล้ว
พรุ่งนี้ค่อยมาฝึกใหม่นะ
อ่ะลองดิติงโจะติงติงติงทำติงทำ
โอเคนั่นแหละ
เอาใหม่ติงโจะติงติง ติงทำติงทำ นี่มันทำอยู่นี่ นี่ติ๊ง ติ๊งเนี่ยติ๊งติงติงทำติงทำ เอาใหม่
ติงรอบนึงแล้วก็ถังนะ แล้วก็ ถังเออ
เอาใหม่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  เออ
ได้แล้วได้แล้วโอเค
โอเคพี่
แล้วอยากรู้เรื่องอะไรกันอีกอะทุกคน
พี่เนี่ย การแต่งตัว
ใช่การแต่งตัวเหรอไปเลือกเสื้อผ้ากันไป
แป๊บเลือกเสื้อผ้าต้องแต่งหน้าด้วยจัดไปต่อเลย ควบมา วิธีการเลือกเสื้อผ้านี่นะน้องเราจะมีวิธีการเลือกคือสีที่ตัดกันหรือสีตรงข้ามกันที่เขาเรียกกันนะ อย่างเช่นเนี่ย จะเป็นอย่างแบบนี้
นี่ มันจะดูเด่นบนเวที
นี่ตัวนี้ให้น้องอาไปก่อน
นี่ตัวเล็กแบบนี้ต้องน้องเจ๋ง ใช่แล้วเนี่ยต้องน้องพี
พี่แบงค์แล้วการแต่งหน้านี่ทำยังไงอะ
อ๋อการแต่งหน้าพี่อะไม่ค่อยเก่งหรอกนี่ต้องให้คนนี้ พี่ออยเขาแต่งหน้าเก่ง
ก็ไม่ขนาดนั้นก็พอแต่งได้เออก็พอแต่งได้
แต่งหน้าเพลงอีแซวนี่มันมีแบบแบบเดียวหรือมีหลายแบบอะ
เพลงอีแซวเนี่ยมันมีอยู่แบบเดียวแต่ถ้าเกิดเพลงช่อยเพลงอะไรเนี่ยมันมีหลายแบบ
อ๋อ
ใช่ ตอนแรกก็ลงรองพื้นไปก่อน อ่าโอเค เนียนประมาณนี้อาจจะยังไม่เนียนมากใช่ไหมต่อไปเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกัน
มีแป้งฝุ่นแล้วมีแป้งทรายไหมครับ
เอิม
อ่ะดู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 
เราก็ต้องวาดโค้งก่อน
อ๋อ
อ่ะฮะวาดโค้งแบบนี้ใช่ไหม
ใช่กรใช่ไหมครับโค้งสี่สุภาพ
เอิม คนละโค้ง อันนี้วาดโค้งคิ้วให้มันเข้ารูป
ให้มันอื้อ
ก่อนนะอ่ะนี่นะการปัดก็ปัดแบบนี้
สังเกตดูแล้วก็เหมือนผู้หญิงแต่งหน้าใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนแต่งหน้าผู้หญิงปกติเลยแค่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็แต่งให้มันซอฟต์ๆกว่าผู้หญิงนิดนึงอ่ะต่อไปก็จะเป็นการทาปากอ่ะโอเคเสร็จไหนยิ้มซิเป็นไงยิ้มสวยๆเอ้ย
อ๋อ
ปังมากไหม
ปังมากอ่ะน้องพีเสร็จแล้วนี่คือแบบของเราเรามีแบบให้ดูต่อไปก็จะเป็นตาพวกเธอแต่งกันเองนะจ๊ะ
เย
แล้วก็พี่จะคอยช่ว้ย
นี่ถึงแล้ว
น้องๆนี่บ้านคุณช้างรู้ป่ะเนี่ย
อ๋อ
พี่จะพาน้องๆมาฝึกที่เนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าพวกพี่เคยมาแสดงที่เนี่ยด้วย
ฝึกความ จะให้ฝึกความกล้า
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ไป
พี่ปื้มแล้วตอนที่พี่เคยมาเนี่ยพี่ไปแสดงที่ไหนบ้าง
ที่พี่แสดงที่นี่นะบ้านคุณช้างตรงนี้กับตรงนี้พี่จะแสดงแต่ก่อนอื่นนะเราจะไปแสดงซ้อมกันข้างล่างก่อนดีกว่า
ตรงไหนบ้าง
ไป
อ๋อ
ไปไหว้พระกันก่อนไหม
โอเค ไปพักกันก่อนดีกว่า
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับภารกิจฝึกร้องเพลงอีแซวค่ะ กับ part นี้เนี่ยพี่ส้มชอบอะไรในภารกิจนี้บ้างคะ
ค่ะพี่ซอฟ โอ้ยจริงๆชอบเจ๋งนะที่เขาแบบเออตัวเล็กอ่ะตัวเล็กอ่ะ
ชอบเจ๋ง ตัวเล็ก
แล้วก็แบบที่ชอบเพราะว่าเขาทำกิจกรรมโดยที่แบบบางทีแบบมันยากแต่เขาไม่ย่อท้อ
อ่าด้วยความว่ามีพี่ใหญ่ด้วยแล้วซอฟชอบแม่เวลาทั้งสี่คนอยู่ด้วยกันน่ะด้วยความต่างวัยด้วยความต่างประสบการณ์ต่างอายุแล้วมาเรียนรู้สิ่งใหม่ด้วยกันน่ะโอ้แต่เราประทับใจน้องเจ๋งเหมือนกันช็อตที่ตีกลองอ่ะพี่ส้ม
อ่า ใช่ใช่ อ่า ค่ะ <laughs> ทำไม่ได้สักทีแต่ว่าก็แบบก็สู้ต่อจนสามารถทำได้เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือไม่ค่อยแบบมีการแกล้งกันล้อกันนะ
<laughs> ใช่ ค่ะ อันนี้ซอฟชื่นชมทุกๆคนมากๆเลยน้องทั้งสี่คนทำได้ดีมากคือซอฟไม่รู้ว่าเอาว่าถ้าเป็นตอนเราเด็กๆอ่ะเราจำได้ว่าถ้าสมมติว่าเราทำไม่ได้เราก็จะโดนเพื่อนล้อหรือว่าแบบเอ๊ะทำไมทำไม่ได้แล้วเราอ่ะจะเสียความมั่นใจแต่กับภารกิจในครั้งนี้เนี่ยเราเห็นเด็กๆเขาไม่ล้อกันเลยนะคะ
เออ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
กลับแบบช่วยเป็นกำลังใจให้กัน
ถูกแล้วแล้วไอ้บรรยากาศแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบทุกคนพัฒนาได้พี่ซอฟอืมบางทีเราแบบเฮ้ยพอเพื่อนล้ออ่ะเราไม่อยากเล่นอีกเลยก็มีนะ
อ๋อ เพราะว่าแบบเรากลัวอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
พอเป็นกำลังใจปุ๊บเราก็กล้าที่จะทำต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาปรบมือกันนะพี่ส้ม
ค่ะเออ เนาะเนาะดูแบบอุ๊ย empower <laughs> ได้แบบ
เออแบบเย้เจ๋งทำได้แล้วแล้วเจ๋งก็หัวเราะทุกคนหัวเราะเป็นอะไรที่แบบโอ้บรรยากาศดีมาก
ใช่ใช่ ลุ้นอ่ะลุ้น
นี่ติ๊กติ๊งเนี่ยติ๊งติ๊งติ๊งทำติ๊งทำทำไม
ติงรอบนึงแล้วก็ถังนะ แล้วก็
อ่ะ
ถัง เอ
ทำอ่ะ
อ จะได้แล้วจะได้
เอาไหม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 
แล้ว
เออเออ
มีอีกอันนึงค่ะพี่ซอฟที่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ประทับใจก็คือพี่ปลื้ม
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่า พี่ปลื้มเนี่ยใส่ใจรายละเอียดมากๆแล้วก็แบบทุกๆขั้นตอนนะคะถ้าเกิดเอ้ยอันนี้ต้องเพิ่มอันนี้ต้องปรับอะไรเงี้ยก็จะแบบ
คอยบอก
ให้ความสำคัญใช
อ๋อคอ่ยบอกคอยไกด์คอยสอนตล่อดเลย
ใช
ตรงสะดือสูงสะดือสะดือ แหละ ปึ้มขึ้นมาดู
เถิบหน่อย
นี่โอเค
วงกว้างๆหน่อย อ่ะจิบจิบเออไว้ตรงสะดืออ่ะ ห่างๆเราหน่อย
โอ้กว้าง
โอเค
ซอฟชอบการที่เป็นการสอนแบบ รุ่นพี่รุ่นน้อง
อ่า
คือมันไม่ได้หมายความว่าการเรียนรู้เราจะต้องเรียนกับครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่แต่ว่า
ใช่ใช่อันนี้สำคัญเลย
ในการสอนยกตัวอย่างของน้องแบงค์ที่มาสอนรุ่นน้อง
ค่ะ
เพื่อนๆด้วยการแบบคลี่มาเป็นประเด็นเป็นขั้นเป็นตอน
อือฮึ
แบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีทั้งต่อตัวผู้สอนและตัวผู้เรียนยังไงบ้างอะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ผู้เรียนก่อนแล้วกันนะพี่ซอฟ
อ่ะผู้เรียนค่ะ
ผู้เรียนเนี่ยข้อดีอันดับแรกก็คือเด็กจะได้รู้ความเชื่อมโยงของแต่ละขั้นอ่าอันดับแรกก็คือทำแล้วหนึ่งขั้นจะไปต่อขั้นที่สองยังไง
อืม อ๋อ
อ่าหรือว่าสิ่งที่เขาทำแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อขั้นต่อไปหรือว่าสิ่งที่เขาต้องทำต่ออะไรบ้างอ่า
อ๋อเหมือนแบบรู้ที่มาที่ไป
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
แล้วก็อันที่สองค่ะที่จะได้ฝึกก็คือฝึกความละเอียดค่ะพี่ซอฟ
เหรอคะยังไงอะคะพี่ส้ม
ใช่ฝึกความละเอียดแล้วก็การเรียนรู้อย่างแท้จริงในแต่ละขั้นเพราะปกติเวลาเราเราเรียนแบบรวมๆอะไรเงี้ยค่ะเราบางทีเราไม่ได้ใส่ใจ
อืม ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ
อ่าแต่ถ้าแบบมันเป็นแต่ละขั้นแต่ละตอนเอ้ยต้องทำอันนี้ให้ได้เหมือนเหมือนตอนที่แบบเอิ่มสอนท่ารำอะไรเงี้ยใช่ไหมคะต้องทำให้ได้เป๊ะๆต้องทำให้ได้จริงๆถึงจะสามารถไปต่ออีกท่าหนึ่งได้
ค่ะ อืม อ่า
อันนี้เด็กๆเขาก็จะได้รู้ว่าอุ้ยแต่ละขั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนมีความละเอียดมีแบบต้องทำให้ได้แบบนี้จริงๆอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะเหมือนถ้าท่าแรกเราทำไม่ได้เนี่ยท่าต่อไปเราก็จะต่อยอดท่าออกไปอีกไม่ได้เหมือนกั่นอ่า
ใช่ใช่ ใช ใช่ค่ะ ในส่วนของผู้สอนพี่ซอฟผู้สอนเนี่ยข้อดีแน่ๆเลยค่ะผู้สอนจะได้รู้ว่า
ค่ะ
เด็กตอนเนี้ยอยู่ที่ตรงไหนจะต้องพัฒนาอะไรบ้าง
อ๋อ
อ่าเพราะปกติอะค่ะเวลาที่สอนไปเลยทีเดียวยาวๆเลย
ค่ะ
อ่าผู้ผู้สอนก็บางทีอาจจะแบบหลุดหรือว่าอาจจะมองไม่เห็นในบางประเด็นใช่หลงไป
หลงไปหลงประเด็นไป
ดังนั้นเอ่อกรณีเนี้ยค่ะถ้าผิดจะได้รู้เลยว่าต้องแก้ตรงนี้ อ่าก็แบบทันทีทันใด
อ๋อเหมือนกับว่าเป็นการเป็นการแบ่งเอาไว้ก่อนหนึ่งสองสามสี่พอรู้ว่าช่วงที่สามเนี่ยกำลังหลงเราจะได้รู้ว่าต้องแก้ในจุดที่สาม
ใช่ ค่ะ ใช
ไม่ต้องไป่แก้
ใช่
อ๋อมีประเด็นอื่นๆอีกไหมคะสำหรับตัวครูผู้สอน
อีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่ซอฟ
ค่ะ
ผู้สอนเนี่ยเขาจะสามารถปรับการสอนได้ในขณะนั้นเลย
เหรอคะ
อ่าใช่ใช่เวลาที่แบบสมมุติเราเห็นว่าอันเนี้ยไม่ work นะขณะนี้เราจะสังเกตว่าเราจะมีวิธีการที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็แบบเอ้ยเราจะช่วยเขายังไงเหมือนเห็นณขณะนั้นเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือฟังดูแล้วการสอนเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยก็จะง่ายขึ้นทั้งตัวผู้สอนด้วยแล้วก็สำหรับตัวผู้เรียนด้วยที่จะไปด้วยกันได้แบบถึงเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วซอฟก็สังเกตนะคะว่าน้องแบงค์เนี่ยจะคอยถามนักเรียนของเขาเสมอหรือน้องๆของเขาตลอดเลยว่าอยากรู้อะไรอีกในอ่ะพอสอนหนึ่งอย่างเสร็จอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกแล้วค่อยสอนต่อจากประเด็นที่เด็กๆสนใจพี่ส้มมีความคิดเห็นยังไงกับการสอนแบบนี้คะในการที่เราคอยถามตลอดเลยว่าอยากรู้อะไรอีก
ค่ะ อือฮึ ใช่ อ่า ค่ะ อันดับแรกคือ ทำให้เด็กรู้สึกไม่กดดันนะเวลาที่แบบเราให้เด็กถามว่าเขาอยากรู้อะไรต่อหรือรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เด็กๆเขาก็จะเริ่มจากความที่เขาอยากจะรู้คราวเนี้ยถ้าเกิดอยากรู้ในสิ่งที่เขาแบบสนใจจริงๆไม่ได้แบบมีครูหรือไม่ได้มีผู้ใหญ่บอกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เขามีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาอยากรู้
อ๋อ
เอาง่ายๆก็คือ เราอยากรู้แล้วเนี่ยสมมติมันเจออุปสรรคเจอปัญหาหรือยังทำไม่ได้อะค่ะเราก็จะแบบมีความพยายามมากขึ้นไม่แบบเอ้ยฉันไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเออฉันไม่เอาแล้วฉันไปแล้วอะไรเงี้ยจะไม่ไม่ค่อยเจอนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> จากภารกิจในครั้งนี้เนี่ยการที่เด็กๆแต่ละคนอาจจะมีความสามารถไม่เท่ากันและอาจจะทำให้บางครั้งนี่เราจะต้องใช้เวลากับเด็กคนนึงมากเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆพี่ส้มมองตรงจุดนี้ยังไงล่ะคะ
ค่ะ อืม อืม อืมพี่มองสองสองสองอันเนาะอันแรกคือถ้าเป็นในแง่ของการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ให้เด็กอะค่ะเขาสามารถเห็นตัวเองแล้วก็สามารถรู้ว่าอันไหนที่เขาทำได้ดีแล้วอันไหนที่ต้องพัฒนาเพิ่มอันนี้ในเรื่องส่วนตัวเนาะในแง่ของการเรียนรู้แต่ถ้าในแง่ของการอยู่ร่วมกันจริงอันนี้มัน
สองอัน อืม ค่ะ ค่ะ
work มากนะคะมันดีดีในแง่ที่ว่าเราจะได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างหลากหลาย
work ยังไง
อ่าทั้งในระดับบุคคลก็คือแบบเพื่อนเราแต่ละคนแบบไม่เหมือนกันเนาะบางคนเก่งแบบนี้บางคนต้องเอ้ยอันนี้แบบอาจจะต้องช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะช่วยให้เด็กอะเข้าใจสังคมจริงๆอ่ามันจริงสังคมก็เริ่มจากห้องเรียนอ่ะพี่ซอฟอ่าห้องเรียนเป็นแบบสังคมจำลองถ้าเด็กเข้าใจว่าเอ้ยเพื่อนแต่ละคนหรือรวมทั้งตัวเราด้วยอะค่ะเก่งไม่เหมือนกันมีข้อดีข้อด้อยต่างกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเข้าใจมากขึ้นว่าเราจะอยู่ร่วมกันยังไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ๋อแล้วในการเข้าใจมากขึ้นเนี่ย
อ่า ค่ะ
เด็กๆจะสามารถเข้าใจได้ยังไงคะว่าเราควรจะรับมือในแง่ในทางที่ดีหรือไม่ดีเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเพื่อนคนนี้เสียเวลาเยอะจังเลย
อ่า
แล้วกลายเป็นแบบเหมือนไปดูถูกเขาไปกลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าเราจะทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยสามารถมองเห็นความแตกต่างโดยที่ไม่เป็นทางลบอะคะพี่ส้ม
ค่ะ โอเค อันนี้ต้องอาศัยผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นเนาะอาจจะเป็นครูหรือว่าเป็นผู้ปกครองหรือว่าถ้าในคลิปก็เป็นพี่แบงค์กับพี่ปลื้มเนาะที่จะช่วยดูบรรยากาศคราวนี้ช่วยยังไงต้องช่วยให้ทุกคนมีบทบาทอะค่ะที่จะได้แบบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันเพราะ
อืม
เราต้องเชื่อก่อนเนาะว่าแต่ละคนมีศักยภาพแตกต่างกันอ่าและแต่ละคนก็มีข้อดีข้อที่ต้องพัฒนาต่างกัน
ค่ะ
ดังนั้นการทำงานด้วยกันการช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยแม้ว่าเพื่อนจะไม่ได้ตรงนี้
อ๋อ
แต่อีกมุมนึงเพื่อนเขาก็สามารถแบบมา
ค่ะ
support เราได้มาช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยให้เห็นหลายๆมุม
อืม เห็นหลายๆมุมจะได้เข้าใจมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าภารกิจในครั้งนี้นะคะ ได้สอดแทรกประสบการณ์แล้วก็มุมมองหลายๆอย่างเอาไว้ด้วยกันนะคะตั้งแต่จำนว่นคนที่หลากหลาย
ใช
หลากหลายช่วงวัยด้วยเรียนรู้กับสิ่งที่ไม่เคยเป็นและไม่มีค่าประสบการณ์มาก่อนเลยนะคะต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ดีมากๆสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณครูส้มมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ทุกคนสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube สนุกเรียน ALTV สี่ สำหรับวันนี้ซอฟกับพี่ส้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย